อยู่แล้วก็ดับไปนะเป็นของไม่เที่ยง เป็นของควบคุมบังคับไม่ได้จริงนะ เนี่ยดูไปเรื่อยๆนี่เราดูมาตั้งแต่ร่างกายใช่ไหมนี่ถ้าดู อะไรไม่เป็นหลวงพ่อแนะให้ดูร่างกายดูร่างกายแล้วต่อไปเห็นเวทนา เห็นกายไม่ใช่เราเวทนาที่แทรกอยู่ในกายไม่ใช่เรา นะเวทนาไม่ได้อยู่เฉพาะในกายแต่อยู่ในจิตด้วยนะอันนี้ก็ก้าวเข้ามาสู่จิต เราก็เห็นเวทนาในจิตใจเราสุขทุกข์เฉยๆในใจเราก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ นี่พอมีสุขมีทุกข์อะไรขึ้นมามีเฉยๆขึ้นมานะกิเลสก็แทรก เวลามีความสุขนะ มันก็เกิดราคะแทรกเข้ามาเวลาเกิดความทุกข์ โทสะมันก็แทรกเข้ามาเวลาเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ส่วนใหญ่ก็โมหะหลงไปเลยนะลืมเนื้อลืมตัว เนี่ยถ้าเราดูได้ละเอียดนะ เราก็พาสเข้ามาดูที่จิตนี้ได้เลย ตอนที่หลวงพ่อไปเรียนกับหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลไม่ได้สอนให้หลวงพ่อดูกาย นะ ท่านพาหลวงพ่อพาสเข้ามาดูที่จิตเลย จิตเป็นกุศลก็รู้จิตเป็นอกุศลก็รู้ดูเข้ามาตรงนี้เลย นะ ไม่จำเป็นว่าต้องเริ่ม ตั้งแต่ ร่างกายนะ อย่างพวกเรียนเก่งๆอะนะ เรียนแล้วพาสชั้นอย่างเงี้ยไม่ต้องเรียนตามลำดับชั้นก็ได้นะ มันอยู่ที่เรา สะสมอะไรของเรามา หลวงปู่ดูลท่านก็ดูว่าหลวงพ่อ ไม่ต้องดูกายแล้วสามารถดูจิตได้เลย ท่านก็สอนให้หลวงพ่อดูจิตเลย วิธีดูจิตนะท่านก็สอนไว้ง่ายๆอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองให้อ่าน เราไม่ใช่นักประพันธ์เราไม่ใช่คนแต่งหนังสือ งั้นเราไม่ปรุงแต่งจิต เราจะเป็นคนอ่านหนังสือมีบทรักเราก็อ่านไปมีบทโกรธเราก็อ่านไป ใจเรามีโลภะเกิดเราก็รู้ใจเรามีโทสะเกิดเราก็รู้เนี่ยนี่เราอ่านไปเรื่อยๆนะ อ่านอยู่ไม่นานหรอกนะนี่อ่านผิดอยู่สามเดือน อ่านแล้วก็ไปแก้จิตนะแก้ไขอาการของจิต อย่าให้จิตมัน เด่นดวงเฉยๆไม่ทำอะไร ให้ตั้งมั่นอยู่งั้น ฝึกอยู่สามเดือนนะจิตก็ทรงตัวเด่นดวงอยู่ไม่ใช่เรื่องยาก เราทำสมาธิตั้งแต่เด็กนะมันก็ทำได้อะแป๊บเดียวก็ทำได้แล้ว หลวงปู่ดูลท่านบอกทำผิดแล้ว ให้ไปอ่านจิตให้ไปดูจิตไม่ได้ให้ไปแทรกแซงจิต เราไปทำจิตให้นิ่งๆว่างๆนะ เนี่ยพวกที่บอกหลวงปู่ดูลสอนให้ทำจิตว่างนี่แอบอ้างนะ เพราะท่านบอกหลวงพ่ออย่าไปทำอย่างนั้น นะมันเป็นการแทรกแซงจิต จิตว่างรู้ว่าว่างจิตไม่ว่างรู้ว่าไม่ว่างนะให้รู้เข้าไปตรงๆจิตสุขรู้ว่าสุขจิตทุกข์รู้ว่าทุกข์จิตโลภรู้ว่าโลภจิตโกรธรู้ว่าโกรธจิตหลงรู้ว่าหลง มันเหมือนเราดูละครเวทีนะ ละครเวทีเวทีละครก็คือใจของเรานี่เอง มีตัวละครมากมายผ่านเข้ามา เดี๋ยวตัวดีก็มานะเดี๋ยวตัวอิจฉาก็มา เดี๋ยวตัวขี้เกียจก็มานะจะหมุนอยู่ในใจเรา ให้อ่านจิตอ่านใจเราให้ดูจิตดูใจเราเหมือนเราดูละคร นะ มันมีตัวละครมากมายผลัดกันมาแสดงละครให้เราดู เดี๋ยวตัวดีก็มาไหมเดี๋ยวตัวโลภก็มาเดี๋ยวตัวโกรธก็มา แต่ตัวละครทุกตัว มาแล้วเข้าโรงหมดนะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นให้จิตรู้ เกิดแล้วดับทั้งสิ้น นะ หลวงพ่อก็นั่งดูละครในใจของเรานี้แหละดูไปเรื่อยๆดูอยู่สี่เดือนนะ ก็เข้าใจ มันไม่มี นะมันไม่ใช่ตัวเราหรอกมันทำงานของมันได้เอง เนี่ยคือตัวปัญญานะแล้วก็ ฝึก ศีลสมาธิแล้วก็เดินปัญญาไป แล้ววันหนึ่งมันก็เข้าใจแล้วโอ้ตัวเราไม่มีหรอกนะ แล้วปัญญาที่สูงกว่านั้นนะ พอเรารู้แล้วว่าตัวเราไม่มีกายไม่ใช่เราจิตไม่ใช่เรา ไม่มีเราที่ไหนเลยนะข้างนอกจากนอกร่างกายออกไปก็ไม่ใช่เรา ตัวร่างกายนี้ก็ไม่ใช่เรา สุขทุกข์ดีชั่วไม่ใช่เราจิตใจก็ไม่ใช่เรา